สวัสดีค่ะ พบกับช่องที่ดินและอสังหา by ฟ้ามุ่ยนะคะ วันนี้นะคะเราพามาชมที่ดินนะคะ สวยๆ อีกแปลงหนึ่งนะคะ อยู่บนเนินเขาเลยนี่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้มีเอกสารสิทธิ์ทั้งหมด 2 แบบนะคะ เป็นทั้งโฉนดครุฑแดง แล้วก็เป็นทั้งเอกสารสิทธิ์ภปท.5 นะคะ เอกสารสิทธิ์ที่เป็นโฉนดครุฑแดงเนี่ยจะมีเนื้อที่ 1 ไร่ 1 งานนะคะ แล้วในส่วนที่เป็นภปท.5 เนี่ยก็จะมีประมาณ 7 ไร่กว่าๆนะคะ ลักษณะของที่ดินก็คือจะอยู่บนเนินเขาเลยนะคะ นี่ตัวโฉนดนะคะนี่อยู่ตัวโฉนด1ไร่1งานเนี่ยจะอยู่ตรงด้านหน้าจะเป็นติดคลองน้ำนะคะ แล้วก็เป็นสวนมะยงชิดด้วย เดี๋ยวเราจะมีภาพมุมสูงให้ทุกท่านได้ชมนะคะ แล้วส่วนตัวที่เป็นเอกสารสิทธิ์ภปท.5 เนี่ยก็จะอยู่บนเนินเขา มีสิ่งปลูกสร้างมีบ้านด้วยนะคะ มีบ้านหนึ่งหลัง แล้วก็ ตัวบ้านเนี่ยมีบ้านเลขที่อะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ที่ดินสวยมากๆเลยนะคะ ลักษณะเป็นเนินสูงเลยนี่นะคะ นี่แบบนี้เลย เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดของที่ดินกันนะคะ
ตอนนี้เราก็ยืนอยู่หน้าแปลงที่ดินนะคะ ตรงส่วนนี้จะเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ มีอาคารเดิมเป็นอาคารบ้านพักคนงานนะคะ แล้วก็มีสวนมะยงชิด ส่วนตัวภปท.5 ก็จะอยู่บนเนินเขามีบ้านหนึ่งหลังนะคะ ซึ่งอยู่ด้านหลังตัวที่เป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงของเรา ตรงนี้ตรงด้านหน้าที่เป็นโฉนดเนี่ยโฉนดครุฑแดงเนี่ยก็จะติดถนนสาธารณะนะคะ แล้วก็ติดคลองน้ำนี่มีคลองน้ำนะคะ ก็คือเข้ามาเนี่ยก็เป็นถนนสาธารณะตลอดเข้ามานะคะ มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้านะคะ ไม่เปี่ยว ด้านหน้าก็เป็นคลองน้ำ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นบ้านสวนนะคะ ของเพื่อนบ้าน เนี่ยนะคะ ตรงนี้เป็นชุมชนไม่เปี่ยวนะคะ มองเห็นวิวเขาบรรยากาศดีนะคะ เราก็ขับเลยที่เราเข้าไปข้างในเนี่ยก็จะมีเพื่อนบ้านด้วย ถนนด้านหน้าเนี่ยยังเป็นลูกรัง แต่ว่าก็คือกำลังมีโครงการเทคอนกรีตแล้วนะคะ นี่นะเป็นพื้นที่นะคะ ตัวโฉนดครุฑแดง1ไร่1งานมีอาคาร1หลังเดิมเป็นบ้านพักคนงานนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นทางขึ้นนะคะ ขึ้นไปตัวด้านบน ซึ่งจะเป็นเอกสารสิทธิ์เป็นตัวภปท.5 แล้วก็มีสิ่งปลูกสร้างคือมีบ้านนะคะ ก็คือเดิมเนี่ยเจ้าของก็เคยอยู่ที่นี่มาก่อน แต่ว่า ไปอยู่บ้านข้างในนะคะ ในเมือง เราก็เลยต้องการจะขายแปลงนี้นะคะ ก็คือด้วยความจำเป็นก็เลยจะต้องขายแปลงนี้ไป อันนี้ก็คือทางขึ้นนะคะ ก็จะเหมือนเราขับรถขึ้นมาบนเขาบนยอดเขาเลย ก็คืออากาศดีบรรยากาศดีมากๆนะคะ ก็ขับขึ้นมาไม่ยากนะคะ นี่เราพอมองลงไปเนี่ยก็จะมองเห็นวิวด้านล่างนะคะ
นี่นะคะนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของพื้นที่นะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่ เรียกว่าอะไรอ่ะ ที่ดินเนี่ยจะมีทั้งหมดเป็น3ระดับนะคะ เราจะยืนอยู่ประมาณช่วงกลางเนาะเนี่ยนะคะนู่นตรงที่เห็นมีหลังคานะคะ แล้วก็เป็นสวนมะยงชิดเนี่ย ตรงนั้นจะเป็นพื้นที่โฉนดนะคะ ด้านหน้าจะติดคลองน้ำแล้วก็ติดทางด้วยนะคะ ติดถนน นี่นะคะ ฝั่งตรงข้ามมีเพื่อนบ้านนะคะ ไฟฟ้าประปาประปาเป็นประปาหมู่บ้านนะคะ ไฟฟ้าประปาถึง แล้วก็ หลังจากสวนมะยงชิดขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเอกสารสิทธิ์ภบท.5นะคะมีเอกสารเรียบร้อย นี่นะคะลักษณะก็จะเป็นที่บนเชิงเขาเนินเขานะหลังจากตัวเอกสารโฉนดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเอกสารภบท.5นะคะซึ่งอยู่ติดกันเลย มีการทำรั้วนะคะมีทำรั้วทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือบ่งบอกอาณาเขตของที่ดินเรากับที่ดินเพื่อนบ้านไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเจ้าของทำรั้วลวดหนามอะไรไว้เรียบร้อย นี่นะคะลักษณะที่ดินก็จะเป็นเนินเขาขึ้นมาเลยนะคะสวยมากๆเลยค่ะก็คือเหมือน มีบ้านเนี่ยมีบ้านหนึ่งหลังมีบ้านเหมือนปลูกอยู่บนภูเขาเลยนะคะนี่มีบ้านหนึ่งหลังนะคะเดิมเจ้าของก็อยู่อาศัยอยู่ที่นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมรายละเอียดของด้านบนกันนะคะว่าด้านบนเป็นยังไงมองเห็นวิวสวยมากๆเลยนะคะ เห็นวิวได้รอบเลยเนี่ยถ้าท่านใดอยากจะมาทำบ้านพักตากอากาศนะคะบ้านสวนหรือว่า หรือจะทำธุรกิจนะคะรีสอร์ทลานกางเต็นท์ที่พักเนี่ยเหมาะมากๆเลยค่ะวิวดีมากเลย เนี่ยนะคะนี่เรากำลังเดินขึ้นมาบนเนินเขานะคะเดี๋ยวเราจะแพนกล้องให้ทุกท่านไปดูนะคะนี่ วิวสวยมากๆ นี่นะคะ พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาเพิ่มนะคะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะมีเอกสารสิทธิ์ทั้งหมด2แบบนะคะก็คือเป็นโฉนดครุฑแดงด้วยแล้วก็เป็นเอกสารสิทธิ์ภบท.5ด้วย มีสิ่งปลูกสร้างบนนี้ค่ะมีบ้านหนึ่งหลัง ทั้งหมดนะคะยกแปลงนะคะเจ้าของขายในราคา6 ล้านบาทนะคะถ้าท่านใดชอบนะคะสามารถมาต่อรองกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะ นี่เรากำลังเดินขึ้นมาบนเนินเขานะคะวิวสวยวิวดีมากนะคะลองนึกดูถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวอากาศหนาวนะคะจะฟินบรรยากาศขนาดไหนเอ่ย มีหมอกด้วยนะคะหน้าหนาว อากาศเย็นสบายเลย
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบๆนะคะของพื้นที่ร่มรื่นนะคะเต็มไปด้วยต้นไม้เพราะว่าเรียกว่าอยู่บน เหมือนจะอยู่บนภูเขาอะนะคะภูเขาลูกเล็กๆนะคะแต่ว่าไม่ใช่เขตของป่าไม้นะคะ ไม่ใช่เขตอุทยานไม่ใช่เขตป่าไม้เพราะว่าตรงนี้ก็คือพื้นที่ตรงเนี้ยก็คือเขาเปิดให้ประชาชนจับจองได้มีเอกสารสิทธิ์ครอบครองกันถูกต้องนะคะ นี่ เรามีเอกสารสิทธิ์มีอะไรถูกต้องนะคะ บรรยากาศโดยรอบๆนะคะนี่เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่ถ้าท่านใดชอบที่บนเนินเขาบนเชิงเขานะคะแปลงนี้ก็คือเป็นอีกแปลงหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ สามารถมาชมได้ทุกวันมีสิ่งปลูกสร้างเป็นอาคารเป็นบ้านด้วยนะคะบ้านก็มีบ้านเลขที่เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นบ้านชั้นเดียว สามารถมาชมได้นะคะนัดชมพื้นที่ได้ทุกวันนะคะตามเบอร์ที่ให้ไว้ หรือต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะพื้นที่อยู่ตรงไหนรายละเอียดเป็นยังไงสามารถโทรสอบถามได้นะคะ นี่ก็เป็นภาพรวมๆนะคะภาพโดยรวมของพื้นที่นะคะตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาเพิ่มอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ และทั้งหมดก็คือภาพรวมของพื้นที่นะคะ ถ้าท่านใดสนใจสามารถนัดชมได้ทุกวันนะคะ หรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องที่ดินและอสังหา by ฟ้ามุ่ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ